ถูกกันอีกแล้วนะฮะเข้ากันอีกแล้วเข้าต่อเนื่องมาสองงวดติดๆแล้วนะครับที่ไล่เรียงตามเลขที่มันออกเหมือนกันแบบนี้นะครับตั้งแต่ในสี่ห้าแล้วน้องงวดก่อนแล้วก็มาในที่ในสี่เจ็ดนะครับนั่นแหละนะเลขที่ออกสี่ห้าก็ไว้เดี๋ยวเลขมันออกสี่ห้าบนเนี่ยเดี๋ยวมาใช้นะฮะในตรงนี้กันต่อในสูตรนี้กันต่อแล้วกันนะครับเนาะอ่ะซึ่งในล่าสุดนะฮะอ่ะเลขออกแบบนี้นะครับเนาะก็ออกไปนี่ฮะก็จะเป็นในที่สองเก้า สอง เก้าสี่ หกสี่เจ็ดนะอืมเลขที่ออกสี่หกนะเลขที่ออกสี่หกก็ลองมาใช้ในสูตรนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ใช้ได้อีกนะก็ไปดูในก่อนหน้านี้นะครับเลขที่ออกสี่หกล่าง เลขออกบ่อยนะครับหลังๆนี้เลขออกสี่หกล่างบ่อยนะก็เป็นในที่ในสอง สองศูนย์สี่หก ศูนย์เก้านะฮะถัดมาเป็นแปด หนึ่ง เจ็ดสี่สี่เก้านี่สี่หก ล่างเหมือนกันนะครับถัดมาจะออกเจ็ดสี่สี่เก้าเหมือนกันไหมนะรอติดตามนะครับก่อนหน้านี้นะครับอ่ะสี่หก เป็นเจ็ด สามสี่หก ศูนย์หนึ่ง นะครับถัดมานี่ก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้าสองสามเจ็ด สี่หนึ่งนะฮะอ่าเนี่ยเท่าที่ดูสองช่วงนี้มีเด่นสี่กับเด่นเจ็ดนะครับ แต่ก็ไม่แน่หรอกนะเหมือนในงวดที่แล้วเนี่ยที่เลขออกสี่ห้าเนี่ยมันมีเก้า เก้า เก้า เก้าเนี่ยล่าสุดมันก็ไม่มีเก้านะครับแต่มีมันมีอยู่แต่มันไปออกข้างหน้าตรงนี้เนาะอืม เนี่ยที่มันมาเยอะๆเนี่ยมันมันเสี่ยงนะครับ กลัวมันจะไม่มาอีกนะ สี่หกนะฮะสี่หกก่อนหน้านี้ก็จะออกไปในที่ในหก หกสอง หกสองสี่หก หนึ่งสี่ ถัดมาเป็นหนึ่ง เก้า สามแปด ห้าหนึ่งอ่ะเนี่ยสี่หกล่างเหมือนกันเนาะ มีหนึ่งเนาะมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดนะนี่เท่าที่ดูแบบนี้ ไล่ดูเหมือนในงวดที่แล้วนะฮะไปดูหกสี่อีกนะฮะก็จะออกไปในที่ในสอง สองเจ็ดสี่หก ศูนย์ห้า ถัดมานี่ก็จะออกไปนะครับในที่ในสอง หกเจ็ดแปดศูนย์เก้า แล้วก็อีกสักช่วงหนึ่งนะฮะเลขที่ออกสี่หกนะ ก็จะเป็นนะครับในที่ ศูนย์ ศูนย์ห้า สี่หกหกเจ็ด นะฮะถัดมาก็จะเป็นในที่ในเจ็ด หกหก แปดสามห้าอ่าโอเคนะครับเนาะและนี่ก็เลยเป็นเลขที่ออกล่างสี่หกตรงๆนะครับเท่าที่ดูแบบนี้แล้วอ่ะดูเลขเด่นที่มันมาเยอะๆในตรงนี้นะครับ แปดเนาะอ่ะมีแปดมาอ่ะมีแปดมาสามงวด แปดมาสามงวดนะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามอ่ะเจ็ดก็มา สามเหมือนกันนะครับ เจ็ดสาม สามไหมอ่ะสาม สามก็มาสามงวดนะครับ ที่รองลงมาก็จะเป็นในที่ใน สองงวดก็จะมีเก้าเนาะ มีเก้ามีหนึ่ง มีสี่ มีเก้ามีหนึ่งมีสี่แล้วก็ มีห้าเนาะ อ่าเนี่ย ไล่ดูเลขที่มันออกบ่อยๆนะครับก็มีแปด แปดเจ็ดสามนะผมว่ามีแน่นอนนะครับในงวดนี้แปดเจ็ดสาม ซึ่งถ้าไล่ดูในงวดที่แล้วนะครับเนี่ยมันมีสี่มีสี่ มีสี่มาเยอะซึ่งมันออกศูนย์สี่ อ่าสี่แปด แล้วก็สี่เก้า เนี่ยแล้วก็สี่หนึ่งเนี่ย เนี่ย ซึ่งนั่นแหละเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ เนาะเนี่ย อ่า เก้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยที่มันใกล้เคียงกัน กับตรงนี้อ่ะแปดเนี่ยใกล้เคียงกับแปดก็ต้องเป็นเจ็ดใกล้เคียงกับสี่หนึ่งก็ต้องเป็นสี่สองเนี่ยนั่นแหละในวันที่แล้วมาแบบนี้ ซึ่งในล่าสุดถ้าไล่ดูนะครับในตรงนี้อ่ะที่มัน ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะเป็นในที่ในแปดอ่ะ มันก็จะมีในที่ ในหกแปด หกแปดเจ็ดแปด เนาะ หกแปดเจ็ดแปดมันออกมา เจ็ดแปดหก แปดสามแปด อ่ะถ้ามันใกล้เคียงกันในตรงนี้ถ้าล่าสุดถ้าแปดจะมานะครับก็ต้องเป็นห้า ห้าแปดสี่ แปดนะครับ อ่ะโอเคนะสองชุดนี้นะครับ ถ้าแปดจะมานะครับ อ่ะก็ลองนำไปจับเลยกันนะครับ เจ็ดอยู่ในในตรงนี้ถ้าสาม สามมันมาสามเจ็ดสามแปด สามห้า สามเจ็ดสามแปดสามห้า เจ็ดแปดห้าอ่ะมันข้ามไปสามหกนะ สามเจ็ดสามแปดสามห้า สามแปดอ่ะสามเก้า หรือสามสี่ เจ็ดถ้าเจ็ดจะมานะเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดก็เจ็ดถ้าเจ็ดมาก็เป็นเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดอ่ะ ซื้อไปแค่นี้แหละนะฮะคนจะถูกก็ไม่ต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะฮะถ้าแปดจะมาห้าแปดสี่แปดถ้าสามจะมาก็สามหกสามเก้าสามสี่อ่ะถ้าเจ็ดจะมาก็เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะฮะเนาะอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับเนาะอืมหรือ ตรงนี้มันใกล้เคียงอ่าโอเคนะตรงนี้ได้ได้ได้เนาะ ถ้าหนึ่งมานะครับถ้าหนึ่งมาก็ มันเป็นสี่หนึ่งห้าหนึ่งอ่ะมันอาจจะเป็นหกหนึ่งหรือลดแต้มเป็นสามหนึ่งนี่ อ่ะชอบชุดไหนนะครับถ้าถามผมผมชอบในชุดในเดือนสามนะอืม นะน่าสนใจนะครับอ่ะชอบชุดไหนก็นำไปจับนะยังไงก็ขอให้ถูกเลยกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะบางทีหวยออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะแคปหน้าจอไปนะครับนำไปซื้อแล้วกัน นะฮะชอบในเด่นตัวไหนชอบในเลขไหนก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในเลขที่ออก สี่ หกล่างตรงๆนำสูตรนี้ไปใช้นะฮะเนาะแค่เปรียบเทียบในตัวเลขแค่ดูเลขไหนที่มันมาเยอะสุดนะเลขแปดมาสามงวดนะครับเลขเจ็ดมาสามงวดเลขสามมาสามงวดแล้วก็ตัวรองๆก็คือเก้ามาสี่อ่ะ มีมาสองงวดก็คือมีเก้ามีสี่มี หนึ่งมีห้าเนี่ยหรือจะเอา แปด เจ็ด สามมาจับกันกับเก้า สี่ หนึ่ง ห้าก็ได้แล้วก็ขอให้ถูกเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะสี่ เจ็ด นะครับตรงๆแล้วก็งวดก่อนก็สี่ ห้าตรงๆนะครับเนาะอ่ะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ